นะคะเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นระหว่างวันในการไต่สวนวันนี้ก็คือการประกาศลาออกของหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ คุณจรัญ ภักดีธนากุล ถึงแม้ว่าการไต่สวนจะได้ดำเนินมาถึงครึ่งวันแล้วก็ตามนะคะ คุณจรัญบอกว่าเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะเชื่อมโยงคำพูดของคุณจรัญที่เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อน ซึ่งคุณจรัญก็เปิดใจนะคะว่าน่าจะเกี่ยวเชื่อมโยงถึงกันค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ช่วงหนึ่งของการดีเบตเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ปี 2550 ก่อนประชาชนลงมติรับร่างรัฐธรรมนูญ นายจรัญ ภักดีธนากุล สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ 2550 กล่าวสนับสนุนให้รับ ร่าง จากนั้นจึงจัดทำร่างฉบับประชาชนขึ้นใหม่
รัฐธรรมนูญนี้ไม่ดีมีข้อบกพร่องมีบางจุดหลายจุดที่ ท่านนำเสนอมาเนี่ย เราเริ่มกระบวนการแก้ไข นะครับการแก้ไขเนี่ย ผมก็อยากจะให้เราทำแบบเมื่อปี 2540 ครับ เราเสนอแบบให้ 50,000 คนเท่านั้นครับ แล้วก็สสในสภา1 ใน 4เท่านั้นครับ เสนอแก้ไขมาตราเดียวแบบที่เราเริ่มทำในปี 2540 นะครับ แล้วให้กระบวนการนั้นน่ะ จัดทำกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนขึ้นใหม่
5 ปีต่อมานายจรัญเป็นหนึ่งในองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่จะตัดสินคดีแก้รัฐธรรมนูญเข้าข่ายล้มล้างระบอบการปกครองหรือไม่ แต่การไต่สวนเริ่มต้นเพียงครึ่งวันนายจรัญก็ตัดสินใจถอนตัวในช่วงบ่ายโดยประธานศาลรัฐธรรมนูญยืนยันว่าพิจารณาต่อได้ด้วยตุลาการ 8 คน ก่อนการถอนตัวของนายจรัญเกิดเหตุการณ์ที่นายชูศักดิ์สิรินินตัวแทนจากประธานรัฐสภาอ้างคำพูดของนายจรัญในการดีเบตเมื่อ 5 ปีก่อน
เรียนว่า ชี้แจงเป็นคำพูดของผมครับครับ ผมขอประทานโทษ ท่านศาลที่เคารพ โดยเฉพาะท่านจรัญ
ซึ่งนายจรัญก็ขอชี้แจงในทันที
นะครับภักดีธนากุล ท่านจรัญเคยให้สัมภาษณ์ตอนนั้นนะครับ บอกว่าถ้ารับไปก่อนเราจะได้หลุดพ้นจากอำนาจคมช.อำนาจรัฐประหารและแก้ไม่ยาก แก้เพียงมาตรา